ฮัลโหลเปียกน้อง เอาตังค์ให้พี่ใช้หน่อยดิพี่ไม่มีตังค์ซื้อบัตรว่ะ อ๋อโดนแบนเหมือนกัน ชีวิต อืมนี่ผมเลิกเบอร์นี้ ตึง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 ปึ้งนี่เบอร์นี้รับและรับร้อยเบอร์นี้รับร้อยเบอร์นี้รับร้อย อ้าว คืออะไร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 อุ้ยพี่ครับ
ครับว่าไงน้องชาย
เสียใจด้วยครับพี่ผมทำสกอร์ขายแตก
เออพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วแล้วมีตังค์ปะ
ผมเสียใจครับพี่ผมจะร้องไห้ละ
เออไม่เป็นไรน้องนิดเดียวเอง ตังค์ป่ะมีตังค์ไหม
<laughs> ไม่มีครับพี่
เลขอะไรเลขอะไรพี่โอนให้
ผมโทรหาไอ้ตั้มกับไอ้เปียกไม่ยอมรับอ่ะพี่เป็นเป็นอะไรครับพี่
เออพี่ก็โทรหาตั้มอยู่เหมือนกันเนี่ยตั้มก็ไม่รับพี่น่ะปวดหัวจัดเลย
<laughs> เดี๋ยวฝากติดต่อมาหน่อยนะครับพี่ผมเลข
ได้ได้
เลขอะไรผมดูกระเป๋าเลขห้าหนึ่งสี่ครับพี่ห้าหนึ่งสี่ครับ
ห้าหนึ่งสี่ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แจ็คกี้เก้าฮาร์ทครับ
อย่าตามหาพี่เกตนะ คุยโทรศัพท์นะ อุ้ย มีเงินมาที่บัญชีคุณจำนวนมากแล้วกูต้องไปไหนเนี่ย อู้ขอบคุณครับผม อ้าว มันด่าผมไหม ติดร้อยปะ โอเคอุ้ย อันนี้คือกรณีกันที่จะมีปัญหาใช่ไหมหมายถึงว่าแบบสภาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเล่นดึกๆกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยยกเลิกยกเลิกไงวะ อุ้ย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 ยกเลิกไงเอ้าครับทำไมเนี่ย ถูกแล้ววะ อ๋อโอเคครับ สามแสนห้าเราพกสักห้าพัน โอเคมีเงินห้าพันเอ้ยมีเงินห้าพันกับห้าแสน ใส่เกาะ บัตรประกันไม้น่าจะรวมกันนี้ป่ะครับนี่ นี่ปืนอันนี้ไม้
Get connected, no Wi-Fi.
ลมคอช่วยด้วยเออจะตายแล้วจะได้กะ เอาไม่ได้ละ โดน ผมบอกแล้วพี่เกตไม่เป็นไรพี่ผมเอง ค่าล้างเผ่าพันธุ์กูไปคนแรกเลยใช่ครับมันก็สงครามครับมันก็มีเจ็บมีตายกันบ้างมันก็เส้นทางลูกผู้ชายเนาะ มาครับ
เส้นทางลูกผู้ชาย มันก็มีตายมีเจ็บกันบ้าง อุปสรรคกีดขวาง เราต้องข้ามมันไปให้ได้ นี่แหละรสชาติของชีวิต เราเป็นคนกำหนดทางเดิน อย่ามัวแต่หลงเพลิดเพลินกับภาพลวงตา เส้นทางลูกผู้ชาย มันก็ต้องมีพลั้งพลาดกันบ้างแต่อย่ามาทากทาง มาซ้ำเติมไม่มากเกินไป คนที่ไม่มีความผิด คือคนที่มันไม่ทำอะไร ก็พูดกันแบบควายควายอย่ามากวนส้นตีนกู เดี๋ยวมึงจะรู้ ว่าที่เสือกกันเข้ามา อะไรกันนักหนา พอกูล้มแม่งเอากันใหญ่ จะเอากันให้ตาย ไม่ให้เกิดกันเลยหรือไง พ้องตาย ไอ้ควายเอ้
โอ้ยพี่เสกด่าโหดเกินพี่ชาย
ย
คืออะไรเนี่ยอ๋อคืออะไรเนี่ยนี่คืออะไร <laughs> เป็นอะไรอะ เป็นอะไร อย่าแขวนผมอย่าแขวนผมพอแล้วอย่าแขวนผมพอแล้วผมเจ็บแล้วอย่าแขวนเพื่อนผมอย่าแขวนผมพอแล้วพอแล้วอย่าแขวนเพื่อนผมพอแล้ว มันเอากูเกลี้ยงเลยนี่หว่า ไม่เหลืออะไรเลย โอ้โห พยายามมากวนส้นตีนกู เส้นทางลูกผู้ชาย มันก็มีตายมีเจ็บกันบ้าง อย่ามาถากทาง ต้องงอมครับผมเอ่ยอยู่แล้วชิว เรื่องอาวุธก็จะแพ้แต่เรื่องความแฟร์กูไม่แพ้แน่นอน ชิวๆไม่คิดอะไร ยามันอยู่ในท้องเย็ดแม่ไอซัดแคนวีแคนฟรายเฮดเคเขาบอกมารอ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  คนที่หล่อขนาดนี้ ตีไข่แตกให้คุณนะ มึงก็จะขอบคุณกูเนี่ยที่กูเข้ามาเล่นเนี่ย ถ้าไม่งั้นมึงไม่ได้กูเนี่ยโอ้เดี๋ยวเพื่อนกูมาคนนี้ว่ะลืมไป ออกตู้หรือปิดจอ ไม่ปิดปิดทำไมครับรุ่นใหญ่ใครเขาปิดกันอุ้มอุ้มกูให้ตายวะ เอากูให้ตายวะ เอามาอีกหนึ่งเคสสวยไอ้กดรับเคสกันมาหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย นั่น อยู่แถวบ้านเลย ไม่จีมันเล็กจัง ยิงได้ปะอ๋อยิงไปไม่ได้นะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนใบเหลืองใช่ไหมครับโดนปะถ้ายิงอะโดนไหม โดนไหมถ้าโดนเอ้ยถ้ายิง โดนไหม โดนปะครับเนี่ยเรดาร์ได้เลยเนี่ย ใบใช่ไหมโอเคครับยังไม่ทำละ เจอได้มันเจอกันได้แล้วมันมีโอกาสเจอจุดไม่ได้เยอะใช่ไหมล่ะ อืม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  โดนด่าพอด้วยเหรอใช่ครับนี่ไงน้อง อ้าวไม่ใช่นี่จอเราสไนด์ตัวเอง โอ้โห อันนี้กูจะโดนแจ้งเรื่องสไนด์ไหมเนี่ยอ่ะ เอ่อจอคนไลฟ์หนึ่ง YouTube สองเอ้ยคนคนที่เป็นเจ้าของช่องหนึ่งคนที่ React สองเจ้าของ YouTube สาม คนใน Discord สี่กว่าจะมาถึงกูนี่ห้ามือนะเนี่ย จะโดนไหมเนี่ย ห้ามือนะเนี่ย